นี่คือขนมที่เราซื้อมาจาก Butterbear เนาะก็เราจะมีการ insert ภาพนะคะ ว่าเปิดมาแล้วเนี่ยข้างในขนมจะเป็นยังไง เพราะว่า ฉันแบ่งให้น้องกับแม่กินไปก่อน ก็เลยอันเนี้ยฉันก็เลยมาชิมเป็นคนสุดท้าย เพราะฉะนั้นก็จะมีคุกกี้กับตัวเป็นขนมปังที่ราดกับนมนะคะ ก็เดี๋ยวจะชิมก่อนว่ามันรสชาติเป็นยังไง แต่น้องบอกว่าคุกกี้ก็อร่อยมาก ขนมปังก็อร่อยน้องบอกนะคะ ก็เดี๋ยวเริ่มที่คุกกี้ก่อน อันนี้เป็นคุกกี้สี่ฤดู ซึ่งต่อคิวนานมาก แต่ว่าเหมือนเขาจะมี Grab แต่ว่า Grab เนี่ยไม่แน่ใจว่ากดแล้วมันจะไปรับหน้าร้านได้ไหมหรืออะไรได้ไหม ก็สำหรับใครที่อยากกินแล้วไม่อยากต่อแถวก็คือและบ้านใกล้ใช้ Grab แล้วก็ให้ Grab ไปส่งน่าจะเร็วกว่าต่อแถว เพราะว่าต่อแถวบางทีอะถ้าคุณไปซื้อตอนเย็นก็คือต่อแถวนานมาก เพราะว่าแบบมีทั้งคนจีนคนไทยอะไรแต่เราก็ได้มาถึงแม้ว่าจะนานนะคะ ทุกคนเพราะว่าหลังจากที่เราได้เราก็ไปรอดูน้องหมีเหมือนกันนะคะ ทุกคนก็ทุกคนโหยหากับขนมอันนี้มาก ก็เดี๋ยวมาเริ่มดูก่อนว่าคุกกี้สี่ฤดูเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ทุกคนเดี๋ยวชิมก่อนรสชาติจะเป็นยังไง เริ่มจากอันนี้ก่อน อันนี้เป็นช็อกโกแลตมันเขียนว่าช็อกโกแลต เปิดมานะคะ ทุกคน ซึ่งข้างหลังเนี่ยก็จะมีเนื้อหาให้อ่านเล่นๆด้วยนะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ นะคะ ทุกคนข้างในก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะ ใช่ แต่ว่าจำนวนชิ้นเนี่ยก็คือจะลดลงที่จริงชิ้นเนี่ยเยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่าเราให้แม่กินไปแล้วนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวมากินกัน หน้ามันก็จะเป็นรูปหมีด้วย เดี๋ยวให้ดู นี่เป็นไง น่ารักเนาะ อร่อย อร่อยมาก ไม่ขม ไม่หวานจนเกินไป ช็อกโกแลต ต่อไป สี red สีแดงนะคะ ก็คือก็จะมีเนื้อหาเล็กๆให้อ่านเหมือนกันนะคะ ทุกคน เปิดมาก็จะเป็นอย่างนี้เลย นะคะ ก็มา กินกัน เป็นยังไง นี่ นะคะ ก็ เราเนี่ยยังไม่เคยกินคุกกี้สีแดง แล้วได้กิน ใช่ก็อร่อย Red Velvet เจ๋งแจ๋ว ตอนแรกอะเราคิดว่ามันจะไม่อร่อยขนาดนี้ แต่ว่ามันอร่อย ก็คืออร่อย ต่อไปนะคะ เป็น เมเปิลนะคะทุกคน มาชิมกันว่าคือฤดูใบไม้ มันจะเป็นยังไงนะคะทุกคน นี่ก็ข้างในก็เป็นงี้ โอเค ให้ดู ชิ้นมันก็ประมาณนี้ กิน อร่อย เหมือนกินกาแฟ ก่อนกินอะรู้สึกว่าเราน่าจะไม่ชอบรสชาตินี้ แต่สุดท้ายกินไปก็คืออร่อยเหมือนกันสำหรับดิฉันที่เป็นคนกินยาก แต่ก็ยังอร่อย แล้วก็รสต่อไป safe zone สุดรสนมนะคะทุกคนมากินกัน แค่นั้น นะคะ โอเค นี่เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนแป๊บนึง หยิบหลายอันเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ กลม ไม่ผิดหวังเป็นรสที่รู้สึกว่ายังไงก็น่าจะกินได้ รสนมอร่อย ถ้าให้เรียง3อันดับที่เราคิดว่า อร่อยจากมากไปน้อยเราตอนแรกเราคิดว่าเราจะชอบอันนี้คือรสนมใช่ไหมแต่ว่าเราชอบอันเนี้ย แล้วก็มารสนมแล้วก็ เวลเวตแล้วก็ช็อกโกแลตเพราะเราไม่ชอบคุกกี้ช็อกโกแลต แต่ว่ารสชาติมันใช้ได้แต่หมายถึงว่าเราอ่ะ ไม่ชอบช็อกโกแลตทุกอย่างที่เป็นช็อกโกแลต แต่ว่ารสชาติใช้ได้มากส่วนสำหรับใครที่ชอบช็อกโกแลตก็ลองไปชิมดูนะคะทุกคนก็ประมาณนี้สำหรับคุกกี้ต่อไปนะคะขนมปังนมเขาจะให้ช้อนส้อมมาด้วยซึ่ง แรกๆเนี่ยเราเห็นอ่ะเขาเหมือนเขาให้แค่ไม้จิ้มแต่ก็มากินกันนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะทุกคน นะคะว่ามันจะอร่อยไหมข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะแต่ว่า อันนี้ก็คือแม่ดิฉันกินไปแล้วนะคะอันนี้แม่ดิฉันกินไปแล้วนะที่จริงมันมีทั้งหมดกี่ลูกวะ6ลูก6ลูกนะคะทุกคนก็ไม่ต้อง นะคะ มา กินกัน อร่อย เหมือนขนมปังราดนม <laughs> ไม่รู้จะอธิบายยังไงอ่ะแต่ว่ามันกินได้มันแบบว่า มันมีความนิ่มๆของขนมปังแล้วก็ ราดด้วยนมแล้วก็ที่เราสั่งเมนูเนี้ยเพราะเราคิดว่ามันน่าจะเราน่าจะกินได้สุด <laughs> จากทางร้านที่เขาขายมาอะไรเงี้ย
อันนี้คือเสียงมีปัญหานะคะ ก็เลยเดี๋ยวมาพากย์ต่อก็คือว่าก็ถ้าใครอยากจะซื้อขนมพวกนี้นะคะ ไปได้ที่ M Square ชั้น G นะคะ ที่ Butterbear นะคะทุกคนก็นอกจากซื้อขนมแล้วก็จะได้เจอพี่น้องหมีด้วย แต่ว่าถ้าเจอน้องหมีเนี่ยไปวันเสาร์อาทิตย์หรือวันศุกร์บางวันนะคะ แล้วก็ใครอยากจะรู้ตารางที่น้องหมีมาเต้นอะไรเงี้ยก็เข้าไปที่ Facebook หรือ IG ของ Butterbear นะคะ จะรู้ตารางว่าน้องหมีจะออกมาทำการแสดงเมื่อไหร่นะคะ ทุกคนก็ฝาก Butterbear ไปด้วยค่ะ บ๊ายบาย